อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมแน่นอนว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดอยู่แล้ว โดยเฉพาะในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่ โดยเฉพาะเจาะกลุ่มไปที่รัสเซียด้วยดูแลเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะที่สถานทูตรัสเซียก็เพิ่มมาตรการคุมเข้มเฝ้าระวังนะคะ แต่ว่านักท่องเที่ยวต่างๆ ยังคงเชื่อมั่นในความปลอดภัยในประเทศไทยนะคะ เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่หน้าสถานทูตรัสเซียค่ะ จากคุณ Afnan Abdulloh ค่ะ
คุณกรสุมาคุณชัชราพรครับการเฝ้าระวังกระแสการเคลื่อนไหวของกลุ่มกองกำลัง IS ในไทยถือว่ามีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่กรุงเทพมหานครได้ส่งเจ้าหน้าที่เทศกิจทำงานร่วมกับฝ่ายความมั่นคงตามสถานที่สำคัญโดยเฉพาะสถานทูตนะครับและส่งเจ้าหน้าที่พูดคุยกับผู้นำชุมชนให้เฝ้าระวัง ถึงบุคคลแปลกหน้าที่เข้ามาอาศัยในพื้นที่ครับ เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตบางรักและลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยการทำงานของเทศกิจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงที่ตรึงกำลังประจำสถานทูตรัสเซียและสถานทูตฝรั่งเศสเพื่อติดตามการปฏิบัติหน้าที่โดยมาตรการรักษาความปลอดภัยตามแผนที่กำหนดไว้ของกทม.เน้นลงพื้นที่พูดคุยกับผู้นำชุมชนประชาชนและผู้ประกอบการที่ให้บริการที่พักอาศัยให้สอดส่องบุคคลแปลกหน้าและชาวต่างชาติที่เข้ามาในพื้นที่และเรียกดูบัตรประจำตัวเพื่อแสดงตัวให้ชัดเจนซึ่งหากพบว่ามีพฤติกรรมต้องสงสัยก็สามารถแจ้งไปยังหน่วยงานของฝ่ายความมั่นคงได้ทันทีครับ ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและชาวบ้านที่อยู่โดยรอบสถานที่สำคัญอย่างสถานทูตฝรั่งเศสนะครับเปิดเผยว่าไม่ได้รู้สึกกลัวต่อกระแสการเข้ามาเคลื่อนไหวของกลุ่มกองกำลัง IS ในไทยเพราะเชื่อว่าไทยไม่ได้มีปัญหากับกลุ่ม IS และมาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่เข้มงวดทำให้รู้สึกปลอดภัยครับ
ป้าไม่มีความรู้สึกกลัว นะ ไม่กลัวหรอกเรื่อง IS เพราะว่าถ้ามาแถวนี้ทหารตำรวจเขาดูแลดีใช่ปะ ไม่กลัวเลยคนแถวนี้ก็ไม่กลัวลูก
I feel very safe being in Thailand. It's a very beautiful place to be, and people are very friendly and open. I find I always feel, yeah, safe and easy to be in Thailand.
สำหรับภารกิจในครั้งนี้นะครับมีกำลังเจ้าหน้าที่จากชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจสันติบาลและสายตรวจของตำรวจนครบาลตรึงกำลังตลอด 24 ชั่วโมงโดยเน้นสถานทูตฝรั่งเศสและรัสเซียเป็นพิเศษนะครับซึ่งจะตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยรถยนต์และนักท่องเที่ยวที่ผ่านบริเวณรอบสถานทูตอย่างเข้มงวดครับ การลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตบางรักในวันนี้เป็นภารกิจที่ได้รับหลังจากที่เมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้กำชับให้ผู้อำนวยการเขตทุกเขตสนับสนุนการทำงานร่วมกับหน่วยงานด้าน ความมั่นคงและเฝ้าระวังเหตุร้ายในพื้นที่พิเศษอย่างเขตพระราชทานทุกแห่งย่านที่มีชาวต่างชาติอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากรวมถึงสถานทูตและศาสนสถานเน้นหน่วยงานต่างประเทศที่เป็นพันธมิตรกับสถานที่เป้าหมายจากฝ่ายรัสเซียโดยเฉพาะอเมริกาฝรั่งเศสรวมถึงสถานที่ของประเทศพันธมิตรที่ร่วมสนับสนุนการโจมตี IS ในซีเรียเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายครับ การเคลื่อนไหวของกลุ่มกองกำลัง IS ในไทยถือว่าเป็นเพียงแค่กระแสข่าวเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่ายังไม่พบเบาะแสการเคลื่อนไหวในไทยที่ชัดเจนครับทั้งนี้ต้องไม่ตื่นตระหนกต่อกระแสข่าวดังกล่าวและให้มั่นใจในมาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ครับคุณกรสุมาคุณชัชดาพรครับ
ค่ะขอบคุณคุณ Afnan Abdulloh นะคะดูจากการไปพูดคุยกับทั้งประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้นนะคะในแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวเยอะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกละบางรักเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่เยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติเองที่เที่ยวกันอยู่ในประเทศไทยก็บอกแล้วว่าประเทศเราเสรีแล้วก็เป็นประเทศที่น่าอยู่
ค่ะ อืม เยอะค่ะ ใช
ติดอัน่ดับโลกเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทางเจ้าหน้าที่ของเราก็ปฏิบัติการอย่างเข้มงวดเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ